ดอกพระพระป่าอย่างนี้นะนี่น่ะนี่ป่านะ ขาวๆอยู่นี่
คอนก็ไปแล้วเนาะ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ไกลหรืออยู่ไกล อยู่ภายในหรือต่างประเทศ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ทอง มื้อนี้บ่ได้ไปทางเลือกพ่อแม่พี่น้อง แถบนี้ว่าสิออกป่าแต่ว่าออกมาหากินก่อนให้พ่อแม่ พากันมาซ่อนป่าได้มื้อนี้ไหลปลาน้อยพ่อแม่จะได้ปลาซิวปลาน้อยนะ พี่เด้อ โอ้ มื้อนี้พายแคบบ้านนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องไอ้น้ำมันจะแห้งแล้วว่าเขาสิซ่อนเอาปลาน้อย ที่พอกำลังกลางด่างอยู่นะปลาน้อยดองพลับพลับนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเดียวว่าสิได้ปลาหรือบ่ เดี๋ยวสิลงไปย่างอัน มาก่อน พอได้ปลาตัวหนึ่งได้นี่นี่ ครับ เชิญ งามนะจ๊ะ โอ้ ดึงแยงก่อน แยงง่ายเลยพอพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ แยงแยง ปลาดองพลาบพลาบโหสิได้หรือบ่ มันยังมีวันซักก่อ อันนี้เฮ็ดแบบเปาะเอา นี่ ถ้าเบิ่งสิได้ป่าบ่ <laughs> แล้วก็สิจิกตีนมันลง ด่างนี่มันเป็นด่างใหญ่ พองมเลย ลุยลุยพี่น้อง ดอกเป็นปันเป็นปันแล้วนะแต่กระจ้ากระจ้าเลยไฟเลย อือ <laughs> อึ๊บ ฮะเบิ่งสิได้ หลายน้อยซ้ำเลย สลาวเฮาเดียวแล้วบ่ ฮะ
ผู้จำแค่มาออกทางนี้
โอ้
แล้วเอาชื่อแค่นึงเลย
คืออยู่ได้นี่ ดอกพระพระป่าอย่างนี้นะนี่น่ะนี่ป่านะ เขาขาวอยู่นี่
ก็คอนก็ไปแล้วเนาะ
ไก่เมื่อนะ
อ๋อ
ดังเนาะ
น่ะนี่ ตายจะได้
ถึงฮะถึงมัน
จำจะกินจะบาทเดียวนี่พ่อได้ทำไมกัน กินน้ำใช่ไหม
น้อย
เอาน้ำเชื่อไหมไหม อืมตัวนี้ ก็คือทั้งหมดป่าอะ
ไปพอโชนไปน้อย
แม่ไข่ได้นี่ป่ายามนี้นะ ป่าป่าน้อยทั้งหมดทุกคนเลย
ไปนั้นน้อย เอาเอาป้องห้าอีกน้อย
ต้องพลาบพลาบกว่า
นั่นแท้มัน
มันทันไหม
มันจำเข้ม
อันที่จำแค่มันไปไปทางทางปุ๊บไปแล้วมันหอม
เอาเอายังมาเอาอีบ่อยนะ
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเอาบาทอีกสองอีกทุกคนเลย ต้องถือแน่นอน
ว่าของไป
พอกินนี่นะ บาตาบิดนะตัวใหญ่ๆทั้งปลานะ นี่
ไป
อ๋อตัว
ทางกูเนยไปทางทางนั้นไปเลย
ปลานิ่น้อยนี่เอาไว้เพื่อนี่
เออ มันยังหอมแด้
ชิเลยละ
ไปทางทางนั้นไปเลยมันหอมแด้
นี่ปลานิ่น้อยนี่ ปล่อย เดี๋ยวสิแก้ดังลงไปอีก
น่าจะ
ฮะเอาอีกบาทนึงพี่น้อง น่าจะพอได้บาทนี้ ปลาโอ้ยมันเอาง่ายแล้วปลาเพื่อพี่ค่อยลงเอาปลาน้อยนี่นะ แต่ว่ามันมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งหมด เฮ็ดเมนูหยังก็แซ่บอยู่ได้ปลานี่ ยามนี้มันไข่เลยยามนี้นะ ปลา ขลายคนนี่เอาท่านนะได้ปลานะ อันนี้ก็เอิ้นเปาะป่า เปาะปลาน้อย เดี๋ยวสิ กลางอันนี้แล้วก็ไล่อีกบาทนึง ผู้ชลักมันไปเลยนี่
โอ้ยจำเข้ม
อีเด้ยับเฮาไว้ก็ได้ยับออกก่อน ลองแล้ว ไกลเช้าไปปุ๊บ เฮ้ย ดึงขึ้นไป เกิดเกิดเกิด มาแบบนี้ เออผลงาน อู้ขี้ตมสวัสดี แม่งมีแต่ขี้ตมมานี่
แค่อยู่ในโป๊ะ
โอ้น้องแพ้จะเอาตัวนี้ลงเถอะ
ใน
อืมป่าเพิ่นนะ
มันออกเนาะ
เอาฟองที่หัน บ้านนี้นะ ขาวๆอยู่ป่าน แล้วตัวใหญ่ๆหัวป่านนี่
อ๋อ
อืมตัว อืม เอา พอได้แบบนี้ ไปหลายได้ เมื่อกินนี้เมื่อได้
น้องแพ้จะบ้านนึกพ่อผมเลย น้อยก็เลย
ป่าน
น้ำหนึ่งกว่า
หน้าแคมบ้านนี่ เอา
ไล่ตา
ดูสิไล่แยงตะอยู่พี่บ่ มันแห้งยังมากู้เอา ฮะได้ปากกับมือได้แบบนี้ ฮะ แม่เป็นที่อยู่คู่ยางก่อนเลย บรรยากาศบ้านเฮาห้อยต้องเลย ประมาณนี้แหละ นี่ หน้าป่ากันมา
อืม
นี่เป็นหงเห็นนะป้าไม่ดูเยอะไว้นะไหม นี่ไม้ดูติดที่พอนะอันนี้ แต่ว่าน้องชายเราขาย เป็นหงเห็นนี่นะหงเห็นปฐม เพิ่นนาเพิ่นมาป่าบ่ มาเถิดแล้วก็ ขึ้นเทิงพี่บัดนี่ หกขนาดนี้กะ นี่ป่ากะมีตัวใหญ่ทั้งหมดเลย บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดกินได้เลยก่อน บ่
น้อยละจ้าม
เจในเลิกป่านะ
ถามเพิ่ม เอ๊ะ
มีจังแนวเอ็ดได้ป่าน้อยนี่
เออไม่รู้
เออเป๋ มีจังแนวเฮ็ดก้อยนะป่าน้อยนั่นทุกคนเลย เอาก่อนอื่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับแม่เพิ่นแบ่งให้ลูกให้หลานเพิ่นก่อนได้
ว่าจะแกงก็ได้ทั้งน้ำ
อ๋อ ว่าสิแกงใส่ผักหอมกินทุกคนเลย ไปแล้ว เดี๋ยวค่อยสิค้างหม้อ แกงปลาก่อนบัด แล้วก็สิเลิกใส่ขี้ พอค้างหม้อ เดี๋ยวเราเลือกปลาก่อนบัดนี้ เป็นพ่อโคคือเก่าพี่น้อง อาหารเช้าตัวนี้ ถ้ากินข้าวเช้า ตื่นมากะ ลงไปสานดินเช้า ไปจะเต็มแล้วทุกคนเลย สานดินเอาเหินนะ ตัวงามเลยป่ะ นี่ปลาปุกอันนี้
โอ้แกงนั่นสิกิน
ขม
อืมโข
หม้อก็พดเลยทุกคนเลยเดี๋ยวสิเอาปลาลงก่อนบัดนี้ หรือหม้อบ่วะ เหลือบ่เหลือบ่
ไปแม่ ลองโล
เป็นโน ใส่หลายเค็ม ถือก็ได้ เป็นโนก็ใส่หลายผมล้น กระดูกพลอยอันตราย ผักหอมได้ทุกคนเลยเบอร์พัก มาแต่ มาแต่เมืองตั้งแต่ว่านว่านนี่
โอ้ยจ้า
ขาวเฉยเลย อืมปลาน้อย ซิมก่อนลืมเลยทุกคน จะเข้ม ขมขี้มัน
ย่า
ขมขี้ทุกคนเอ้ยปลาน้อยนะ
ไปเจ้ายังกินอะไร
ปลาน้อยนะ
อืม ให้นะ แห้ง อยู่ปากยาก็นี่แน่แน่ อายมันก็ยังมากินไผ่
เฮ้ เดี๋ยว กินข้าวเช้ามื้อนี้ มีต้มหน่อไม้นำนี่ อันนี้ สาไก่ เขาแบ่งมาฮือ แกงป่า เจียวปลาแดะมีผักเนาะนำ มาเด้อแซ่บๆมันเดียว ข้าวเช้า อาหารบ้านเฮา
มันน้อย น้ำไม่ได้
ไข่ได้ เขาคิดว่าไข่ปลาน้อย
เออสุกแล้ว
เปื่อยบ่ แต่มันไม่สุก
ยังคม
ฝาดสองโบงมันไปได้ อืมตัว ปลาน้อยต้องสนได้ทุกคนเลย อืม ขม ขม
ตั้งเจ็บตั้งคม
อืม
เดี๋ยวใครปัจจัยแบบใครทั้งหมด
อืม ไม่ใช่มีแต่ขี้
ใคร
อืม อืม แจ่วปลาร้าแจ่วแดก อืม
ไอ้มันสว่าง มันจะแกงกอก
ของเงาะ
ขยะ
ขม ขมขี้มัน
แล้วว่า
อืม มั่งกินไหม แป้งสีสว่าง คือมีกิน
แห้งคือคือ มันเนี่ยคือเปล่าไอ้มือ มันต้องตาย
นางจอยมาแต่โรงเรียน กินข้าว ทีมงานกับปอกกับแป๊ก
ทีมงาน แต่เว้นตื่นไปถึงที่ดอก
มาไหมกับท่านออนไลน์ อย่าง ถ้ามันออนไลน์ก็พอได้กินอยู่ด้วย หน่อไม้ไง ตูดมันเนี่ยเอิญ ตูด
ตากำลัง เนาะ
เชื่อเลย จ้อ กินได้ไหม เพื่อไปโรงเรียนเลิกไหวกันแล้วไหม
อาจารย์นำมาหาดอกไม้ปีนี้พวงมาลัย
ท่านมาพักปีใหม่วันนี้
มื้ออื่นกับปีใหม่อาจารย์ให้เล่น
มื้ออื่นนะดินปีใหม่แล้วนี่นะ ผมแล้ว จะว่าพักชดเชยแต่วานมันสื่น
ยัง
วันที่สิบอ่า สิบเอ็ด พักปีใหม่
วันนี้วันที่สิบ
วันที่สิบเอ็ดเขาพัก เอาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกินน้ำก่อน กินหลายจอยเหนื่อยไหว อืม ขึ้นมาตรงเห็นกินข้าว กินข้าวกินน้ำอิ่มอย่างสองคนเพิ่นมาอำหลัง กินต่อ นี่คอยสิเข้าป่าทุกคนเลยไปกับเขาบ่สอน บ่สอนกับสาวๆสามคน เดี๋ยวจังใดก็พบพ้อกันใน อี พี หน้าสำหรับมื้อนี้ขอมกใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปก็ไม่มีเนื้อหาเพื่อหลายทุกคนมื้อนี้นะ เช้ามื้อนี้นะก็ไปหาป่า ซ่อนป่ามากินข้าวเช้ากินข้าวเช้าก็สิบโมงแล้วสิบเอ็ดโมงแล้วเพราะว่าตื่นมานะ ลงไปอัน สวนดิน ยังไม่ทันแล้วซ้ำ แต่มื้อหน้าพวกเราจังสืบต่อ เอามาคนนี้ก็สิได้ปิดคลิปนี้ไว้